เพจดังใบ้เพิ่มดาราปอปาเอี่ยวคดี forex 3D ด้านกิ๊ฟ วรรธนะโผล่คอมเมนต์ทันทีเรียกได้ว่าตอนนี้กำลังเป็นที่สนใจของประชาชนทั่วประเทศเลยก็ว่าได้สำหรับ forex 3D ที่มีคนดังเข้ามาพัวพันเกี่ยวข้อง ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีทางด้านของนางเอกสาวพิงกี้สาวิกาโดนจับไปแล้ว และตอนนี้หลายๆคนก็กำลังจับตามองคู่รักคนดังดีเจแมนและใบเตย หลังมีเอี่ยวเกี่ยวข้องหลายอย่างกับนายอภิรักษ์ ซี อี โอ forex 3D รวมถึงความร่ำรวยที่ดูผิดปกติจนทำหลายๆคนสงสัย และต้องบอกว่าตอนนี้พบดาราดังเอี่ยวคดี forex 3D หลายคน ไม่ว่าจะเป็นกระทิงขุนนรงค์บอลกำมัน ซึ่งทั้งคู่ก็ได้ออกมาเปิดใจในรายการโหนกระแสแล้ว เป็นที่เรียบร้อย ส่วนขั้นตอนต่อไปก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย ต่อมาทางด้านเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ได้เปิดเผยว่า ดาราปอปาเชื่อมโยงคดี forex 3D เนื่องจากมีหลักฐานที่จะเชื่อมโยงเส้นทางการเงินกับนายอภิรักษ์ โกฎธิ ซี อี โอ forex 3D และหากรวบรวมหลักฐานชัดเจนได้ ก็จะออกมาเปิดเผยว่าดาราคนดังกล่าวคือใคร ล่าสุดทางด้านเพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก forex 3D ใบ้เพิ่ม ดาราปอปาแท้จริงแล้วเป็นผู้ชาย พร้อมกับบอกว่ามีข่าวลือว่าปอปาคือผู้ชายนะครับ ปราบประดลแฟนใหม่ของเมียเก่าอภิรักษ์ในรูปเป็น ดี เอส ไอ ทีมยึดทรัพย์ ยื่นถ่ายรูปกับของกลาง คันนี้น่าจะ ยี่สิบ ล้าน ยึดได้ที่บ้านของปราบประดล แถวราชบุรีมั้ง อย่างที่บอก ดี เอส ไอ อ่ะยึดทุกอย่าง แล้ว ดี เอส ไอ นี้มีอำนาจในการดักฟังปลอมตัวแฝงตัว แม้แต่ปลอมเอกสารเพื่อสืบข่าวได้ อำนาจในการสืบมีมากกว่าตำรวจเยอะมาก ใครก็ตามที่โดน ดี เอส ไอ จับตา ผมบอกเลยว่าเหนื่อยโคตร ถ้าคิดจะหนี สู้ๆนะครับแม่เตยกับพ่อแม่น มีคนทักมาว่านี่บ้านของคุณพ่อปราบประดล อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ขอโทษด้วย ซึ่งงานนี้ก็มีทางด้านของนักแสดงชื่อดังกิฟวัฒนะ เข้ามาคอมเมนต์ทันทีว่า มีคนบอกแล้วนี่ครับ ปอปา ปุ่มกันชัย งานนี้ทำเอาชาวเน็ตแซวกันสนั่นเลยทีเดียว ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ